สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ หญิงธิติกานต์นะคะ ตอนนี้นะคะ หญิงก็อยู่ที่ ร้านข้าวแกงนางงาม สิบ บาท ข้าวตักไม่อั้นนะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยเป็นของคุณบุ๋มปนัดดานะคะ วันนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะคะ ซึ่งหญิงขออนุญาตเรียกว่าแม่บุ๋มนะคะ เพราะว่าด้วยความที่รู้จักกันมานะคะ แล้วก็นับถือก็เลยเรียกว่าคุณแม่บุ๋มนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่าเออคุณแม่บุ๋ม ถือถ้วยมาก็คืออันนี้ทีมงานเขาพอมาถึงปุ๊บคือวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดไงให้ทานฟรีแล้วเขาก็รีบเอาถ้วยอ่ะมาให้หญิงเลยนะคะ คือแบบว่า น่าจะหิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่หญิงก็เลยถือเอาไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าเนาะว่าอาหารเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอยู่ตรงคลองสี่นะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ทางเข้าวัดกลางคลองสี่นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ นี่ร้านข้าวแกงนางงามโดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ รถสามารถจอดได้นะทุกคน ใครขับรถมาก็จอดได้เลยนะคะ นี่แล้วก็เดินมาตรงนี้เลย ก็จะมีคนหลั่งไหลมาเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่อั้นนะคะ นี่เลย จากไทยรัฐทีวีนะคะกำลังสัมภาษณ์แม่อยู่ นี่โอ้โหดูดิแล้ววันนี้นะเจ้าของร้านนะคะนางงามตักเองด้วย อาหารมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ค่อนข้างแหละ เยอะเลย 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 ตักข้าวโหข้าวเยอะมากเลย แล้วข้างหน้าเขาบอกว่าตักข้าวไม่อั้นนะ แต่ว่างั้นเราเอาแค่นี้พอ แค่นี้พอเอาข้าวแค่นี้
รับบทลูกค้าสาว นั่นก็คือหญิงธิติกานต์เนอะอันนี้แม่ค้ารับบทโดยคุณบุ๋มปนัดดา
<laughs> ชอบกินอันนี้ค่ะแม่ โอ้ยวันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ที่นางงามมาตักอาหารให้ทาน
เป็นเกียรติเป็นสี
ใช่
วันเกิด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาอะไรอีก เอาอะไร เอาอันนี้ได้ไหมคะ
แต่หน่อไม้
ใช่
ความฉ่ำ เดี๋ยวจะถามวันเกิดแม่บุ๋มแล้วก็ ไม่กวนแม่แล้วตื่นตั้งแต่หกโมงลูกเต้าก็ต้องดู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ข้าวแกงนางงาม อืม รสชาติดี เข้มข้น ดูสิ ดูไก่ดิ ดูไก่ดิ ชิ้นใหญ่นะ อืม โอ้ ไก่เยอะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ มากินที่นี่ อิ่มแน่นอน แล้วก็ถูกด้วย มีทุกอย่างเลย มีทั้งของคาวของหวาน มากินได้เลยนะจ๊ะ
ร้านข้าวแกงนางงามนะคะ
ค่ะ
เอ่อเปิดตรงรังสิตคลองสี่ค่ะตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นแต่ถ้าเกิดมาช้าบางทีอาหารไม่ถึงนะคะเพราะว่าบางทีกระหน่ำตอนเที่ยงกันแบบไม่มีที่นั่งกันเลยละค่ะแต่ยังไงมาก็ได้ถามวินมอเตอร์ไซค์แถวนี้ค่ะทุกคนรู้จักกันหมดข้าวแกงนางงามค่ะ
ค่ะ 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 ยังไงฝากด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้แม่บุ๋มมีความสุขมากๆนะคะ แข็งแรงแข็งแรงรวมถึงน้องด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ